<coughs> ผมต้องการจะสร้างนะครับ ซอฟต์พาวเวอร์ในพื้นที่ถ้าทุกท่านอยากจะทำธุรกิจ food delivery จริงๆนะครับ ผมเนี่ยจบวิศวะโยธานะครับ แล้วก็เรียนปริญญาโทที่เกษตรศาสตร์นะครับ แล้วก็ด็อกเตอร์ที่หอการค้าคณะนิเทศศาสตร์การตลาด ผมจะมีความเข้าใจในเรื่อง marketing มากๆ ที่จะขับเคลื่อนให้ทุกท่านเนี่ยสามารถเปลี่ยนตัวเองมาเป็นซอฟต์พาวเวอร์ได้นะครับ เป็นอย่างไรครับ ผมก็เลย <coughs> ให้ดูตัวเลขนี้ก่อนนะครับ ตัวเลขเนี้ยบริษัท FoodPaying นะครับ เราลงทุนไปมากกว่า สี่สิบ ล้านแล้วนะครับ FoodPaying เราเนี่ยครับ พัฒนาแพลตฟอร์มของเราเนี่ยด้วยต้นทุนของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทีม dev ของเราเนี่ยเป็นคนไทยหมดเลยนะครับ ไม่มีต่างประเทศแน่นอนนะครับ แล้วก็เป็นแอปพลิเคชัน ที่จะใช้ในประเทศและในต่างประเทศในอนาคตนะครับ ตัวเลขที่ผมเขียนเอาไว้เนี่ยคือเงินที่ทุกท่านจะเข้ามา เหมือนกับลงทุนอะไม่เกินนี้จริงๆ จะไม่มีทางเกินนี้นะครับ จะไม่มีการ เสียเงินเป็นหลักแสนสองแสนสามแสนไม่มีเลย ไม่ใช่ระดมทุน ไม่มีปันผล ไม่มีระดมทุนทั้งสิ้น ถูกกฎหมาย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่วันแรก เคลียร์ไหมครับ เคลียร์อันที่หนึ่งก่อน นะครับ ไม่มีจ่ายปันผล ไม่มีการลงทุนแล้วคุณได้อะไร ไม่มีนะครับ อธิบายแบบนี้ก่อน ไม่ใช่แชร์ลูกโซ่นะครับ เคลียร์ก่อน และเป็นแพลตฟอร์มจริงๆ มีหน้าที่ก็คือ มันเหมือนกับพื้นที่ที่คุณได้ไป ได้สิทธิ์ไปนะครับ มันเป็นพื้นที่เปล่าๆ นึกออกไหมครับ คุณซื้อ license ผมไป คุณมีหน้าที่คือเอาร้านเข้าพื้นที่คุณ หารถเข้าพื้นที่คุณ หาสมาชิกเข้าพื้นที่คุณ แล้วก็เปิดบริการ food delivery นึกออกไหมครับ เหมือนกับผมลงทุน สามสี่สิบ ล้านให้ แล้วคุณก็มาย่อยๆๆมาในพื้นที่ต่างๆของคุณ ในพื้นที่ที่เขาเรียกว่า สาม กิโลนะครับอ่ะนะครับ เดี๋ยวเราเริ่ม เรามาเริ่มเรียนรู้กันเลยนะครับว่า ผมทำอะไร แอปพลิเคชันของผมเนี่ย <coughs> นะครับ จะให้ลิขสิทธิ์นะครับ คนที่เข้ามาร่วมธุรกิจเนี่ย ด้วยต้นทุนที่เห็นเมื่อกี้ สองหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท นะครับ โดยชำระในครั้งแรกเท่านี้นะครับ แล้วมีรายเดือนเดือนละ เก้าสิบเก้า บาท รายปีปีละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เคลียร์ไหมครับ ได้อะไรครับ ได้อะไรบ้างนะครับ อันนี้คือแอปที่ลูกค้าไปใช้ ลูกค้าจะมีสิทธิ์ใช้แอป สาม ประเภท ประเภทที่หนึ่งก็คือ Delivery ฟังดีนะครับ ก็คือในพื้นที่ สาม กิโลของเราเนี่ย อยู่ตรงเนี้ย เราก็บริหารจัดการพื้นที่ของเรานึกออกไหมครับ ไม่ต้องทำงานไกลบ้านนะครับ เหมือนร้านต้อมก็เอาปักที่ร้านต้อม แล้วก็บริหาร สาม กิโล เอาแค่นี้นะครับ คอนเซ็ปต์มันมีอยู่แค่นี้ <coughs> หาร้านเพื่อนๆเข้า พอรถไรเดอร์วิ่งผ่านเรียกมันมา เอาเข้าแอป เคลียร์ไหมครับ เพราะร้านกับรถไม่เสียตังค่าสมัคร ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เคลียร์นะครับ ร้านเราเก็บแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ร้านเราเก็บ จี พี แค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นหมายความว่าถ้าการแข่งขันของเรานั้น เราก็ถือว่าสู้ได้ เคลียร์ไหมครับ เพราะว่าปัจจุบัน Grab เนี่ยเสียอยู่ สามสิบ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ Food Panda นี่ไปไกลเลยนะครับ Food Panda นี่ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ โดยสมาคมไรเดอร์ไทยนะครับ พี่บอยเนี่ยเขาเสนอราคาให้ผมมาที่ สามสิบห้า บาท สามสิบห้า บาทในการเรียกไรเดอร์นะครับ โดย นะครับ ผมเนี่ยจะให้ไรเดอร์ สามสิบ บาท ค่าเรียกหนึ่งครั้งเนี่ยเราให้ สามสิบ บาททั่วประเทศนะครับ แต่มีข้อแม้ว่าถ้าคุณเป็นสมาชิกกับแอปพลิเคชันเรา เราจะคืนให้ สิบ บาท ถ้าไม่ถึง สอง กิโล แพลตฟอร์มจะคำนวณคืนให้ สิบ บาท เท่ากับเราก็ช่วยลูกค้าแบบนี้ เรายอมเจ็บตัว นึกออกไหมครับ เรายอมเจ็บตัวให้เพื่อให้ลูกค้าเขากล้าสั่ง แต่ถ้าเกิน สอง กิโลเราไม่คืนเงิน เพราะถือว่าไกล เคลียร์ไหมครับ โอเค อันที่หนึ่งแพลตฟอร์มของเราทำหน้าที่ก็คือเป็น Delivery App อันที่สองแพลตฟอร์มของเราจะเปลี่ยนสภาพร้านของคุณให้เป็น Take away ก็คือบางทีผมเนี่ยนั่งประชุมอยู่ ผมอยากจะสั่งก๋วยเตี๋ยวเรือ ผมก็สั่งผ่านแอปพลิเคชัน FoodPaying แล้วก็กำหนดเวลาที่ไปรับ ระบบก็จะ alert ไปหาร้านของต้อมก๋วยเตี๋ยวเรือ นึกออกไหมครับ พอถึงถึงเวลานัด ยี่สิบ นาที ระบบจะ alert มาที่ผมกับเจ้าของร้าน แต่เจ้าของร้านรู้แล้วว่ามีลูกค้า take away ไว้ ตอนเวลาบ่ายสามโมง นึกออกไหมครับ พอถึงเวลาปุ๊บทางเจ้าของร้านเขาก็ทำก๋วยเตี๋ยวรอไว้ ผมก็ขับรถไปเอาที่ร้าน นึกออกไหมครับ แล้วก็บอกหมายเลขสี่สี่ตัวเพื่อจะรับของนายก็กดหมายเลขยืนยันถูกต้องก็ส่งของได้เลย ก็จะจัดคิวการส่งให้กับร้านอาหาร อันที่สามที่ระบบทำได้ก็คือการ Booking Promotion ก็คือ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือทำแพ็กเกจหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สมมุตินะครับ ได้หกชาม สมมุตินะฮะหกชามหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท จากราคา สองร้อย ยี่สิบ บาท ร้านก็จัดโปรโมชั่นใส่ไปในแอปพลิเคชันของ FoodPaying แล้วก็ เขียนแพ็กเกจเนี้ยเพื่อจะขายให้คนมา Booking ผมเป็นลูกค้าผมเห็นร้านก๋วยเตี๋ยวเรือจัดโปรโมชั่น ผมก็เข้าไปจองขอซื้อสี่เซตนึกออกไหมครับ แล้วก็กำหนดวันเวลาที่จะไปกิน เช่นพรุ่งนี้ตอนเวลา บ่ายโมง ผมก็จะ booking ไปที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือร้านก๋วยเตี๋ยวเรือก็จะดูว่ายังมีที่ว่างก็สามารถที่กดรับ แล้วผมก็เดินทางไปกินที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ อันนี้ครับ เราคิดเพียงแค่ หกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเอง เก็ตไหมครับ เราไปช่วยทำการตลาด เรากำลังเป็นซอฟต์พาวเวอร์ไปช่วยให้ธุรกิจของเขาดีขึ้น นะครับ ให้ธุรกิจของเขาดีขึ้น ให้ธุรกิจของเขาเนี่ยสามารถขายได้ง่ายขึ้น เพราะเรามีแพลตฟอร์มเข้าไปช่วยเขา นั่นหมายความว่าธุรกิจที่จะมาเข้าร่วมกับเรานั้นนะครับ ก็จะได้โปรเจกต์ไปถึง สาม ตัว คือทั้ง Delivery ทั้ง Take Away ทั้ง Booking นะครับ อันนี้คือซอฟต์แวร์ของเรา ตอนนี้สิทธิของท่านนะครับ ก็จะได้ปักหมุด สาม กิโล นะครับโดยให้ผู้ที่ตัดสินใจเลือกอย่างพี่อะครับพี่เลือกเลยครับพี่มีสิทธิ์คนที่หนึ่งของอุดร พี่ก็กำหนดมาอาทิตย์หน้าจะให้พี่เลือก location ละใช่ไหมครับผมก็แนะนำพี่ไปปักที่เซ็นทรัล อุดรเป็นของพี่แล้วพี่ก็ไปบริหารแถวนั้น นึกออกไหมครับคนที่สองก็ปักหมุดที่อื่น ในพื้นที่ของแต่ละที่นะครับเพราะสามกิโลเนี่ยมันหมายความว่าจุดศูนย์กลางไปทางซ้ายสามไปทางขวาสามนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางคือหกกิโลนะครับ ผมเคย research แล้วไม่ต่ำกว่าหกไม่ต่ำกว่าร้อยล้านค้า ที่จะเอาเข้ามาได้เคลียร์ไหมครับ ไม่ต้องเดินทางไกลนะครับโปรเจกต์นี้จะเป็นโปรเจกต์ที่คุณทำงานแถวบ้าน เคลียร์นะเคลียร์ไอเดียนะครับเคลียร์ไอเดียนะครับเป็นโปรเจกต์แบบนี้นะครับโอเค เมื่อเข้าใจโปรเจกต์นี้นะครับแอปพลิเคชันของเรามีต่อครับ ผมเนี่ยได้ออกแบบหลักสูตรเอาไว้นะครับชื่อว่า Soft Power นะครับเป็นการเรียนออนไลน์นะครับ ผมจะสอนการสร้างร้านใน Food Delivery ว่าจะต้องสร้างร้านอย่างไร นะครับสมมติวันนี้พี่หาร้านมานะครับส่งงานเข้ามาที่บริษัท ในสามวันร้านจะมีข้อมูลครบเลย เรามีทีมงานที่จะอัพข้อมูลให้กับร้านเขานึกออกไหมครับ ไม่เกินสามวันนะครับร้านคุณ on ได้เลยและคุณก็มีระบบหลังบ้านของคุณทำงานเองซึ่งผมก็จะเปิดการสอนให้ว่าต้องแต่งรูปยังไงคิด keyword ยังไงทำยังไงคนถึงจะค้นหาเยอะแล้วไอ้เจ้าซอฟต์แวร์ของเราดีอย่างไรครับซอฟต์แวร์ของเราเนี่ย เป็นซอฟต์แวร์ที่เขาสามารถใส่เอง ใส่อาหารเองใส่เมนูเองใส่ category เองคิดแคมเปญเองจัดการ ทุกอย่างเองด้วยตัวเองนะครับเมื่อเรา set pattern ให้ นะครับพอเรา set pattern ให้คุณก็สามารถไป edit ไปแก้ไขโดยนะครับเราเก็บเพียงแค่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ Booking แค่ หกเปอร์เซ็นต์ นะครับ นำอาหารเข้าด้วยตนเองนะครับให้เจ้าของทำหน้าที่สร้างเมนูเองนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือคอนเซ็ปต์ของเราพื้นที่ตรงนี้ครับสามกิโลที่คุณได้สิทธิ์ไปนะครับอันนี้คือแอปพลิเคชันของ Delivery นะครับ ตัวต่อไปครับ แพลตฟอร์มที่สองเรียกว่า Rider ครับ Rider เนี่ยเรามีกลยุทธ์แบบนี้ครับเนื่องจากพื้นที่สามกิโลใช่ไหมครับในร้านเนี่ย Rider เนี่ยเวลาเวลาลูกค้าสั่งอาหารครับลูกค้าสั่งจะเลือกร้านใช่ไม่ใช่พอเลือกร้านก๋วยเตี๋ยวเรือปึ้งเจ้าของร้านเห็นออเดอร์มากดรับปึ้งนะครับ เจ้าของร้านจะส่งงานไปที่ไรเดอร์ครับไม่ใช่บริษัทส่งนะครับร้านต้องรับก่อน เคลียร์ไหมครับพอร้านรับปุ๊บมันจะส่งไปให้ไรเดอร์ในโซนของคุณ โซนที่อยู่เนี่ยสมมติอาจจะมีอ่าแปดสิบคันห้าสิบคันมันจะส่งไปพร้อมกัน แล้ว ไรเดอร์จะเป็นวิธีแยกกันกดรับงาน นึกออกไหมครับอาจจะกดรับงานพร้อมกันห้าคนโปรแกรมมันจะเช็คว่าห้าคนใครใกล้สุดมันจะให้งานคนนั้น โอเคไหมครับ จะทำให้ไรเดอร์ happy มากๆว่าไม่ได้อยู่ไกลในพื้นที่ เคลียร์ไหมครับ อันนี้คือระบบที่เราสร้างไว้นะครับ เพราะฉะนั้นไรเดอร์มีค่าใช้จ่ายยังไงครับ ก็คือค่าเรียกรถ สามจุดห้า ผมบอกไปแล้วนะครับ สองกิโลไม่คืนให้ สิบ บาท ต่ำกว่า สองกิโลคืน สิบ บาท เจ็ดจุดห้า นะครับ และ เจ็ดจุดห้า บาทกิโลละนะครับ เป็นแบบแบบวัดเส้นทางจริง ไม่ใช่ปักหัวไปท้าย เคลียร์ไหมครับ ไม่ได้ปักหัวไปท้าย สมมติเราอยู่ตึกเนี้ย ปกติถ้าเป็นแพลตฟอร์มของพวกพวกชุมชนอะที่เขาเขียนกันเนี่ย เพราะว่าเขาเขามีต้นทุนค่า จี พี เอส แพง เขาก็จะปักจากจุดเนี้ยตรงๆไปหาร้าน เคลียร์ไหมครับไรเดอร์เสียประโยชน์นะครับ นึกภาพออกไหม คือของจริงมันคือปักหมุดเนี้ยแล้วตามเส้นทางใช่ไหมครับ ต้องมีเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาเลี้ยวหน้าใช่ไหมครับ ตามจริงๆอันเนี้ยของผมเนี่ยเป็นแบบนี้นะครับ เราเสียเงินค่า Google นะครับ ที่จะปัก จี พี เอส แบบตรงหมุดนะครับ เพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่เราทำ เพราะฉะนั้นนี่คือแอปพลิเคชันของรถนะครับ รถก็จะบอกครับว่าวิ่งไปเท่าไหร่ ระยะทางยังไง มีรายได้เท่าไหร่ และที่สำคัญครับ ไม่ว่าจะเป็นร้าน เป็นรถ เป็น member ก็ถอนเงินสดได้ทันที real time ไม่ต้องรอให้บริษัทโอนตังค์ หมายความว่าสมมติวันนี้ร้านอาหารขายได้ สามพัน ร้านอาหารก็กดปุ่มถอนเงินได้เลย ดีไหมครับ โดยเสียค่าถอนครั้งละ ห้า บาท ผมเป็นสมาชิก เก้าสิบเก้า บาท ผมได้คอมมิชชั่นมาวันนี้ สองพัน บาท ผมก็กดปุ่มถอนเงินได้เลย get ไหมครับ นี่คือคอนเซ็ปต์ของเรานะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ที่ผมทำก็คือ นี่ครับ ก็คือ reward นะครับ reward ก็คือเพิ่มเติมครับ หลังจากที่ member เราเติบโตครับ ผมก็อยากได้ร้าน car care อยากได้ร้านนวด อยากได้ร้านเสริมสวย อยากได้ร้านนู่นร้านนี้เข้ามาเป็นพันธมิตร โดยผมก็ไปถามเจ้าของร้านว่า พี่ผมเป็นเพื่อนพี่เนี่ย เวลาผมมากินอ่ะลดให้ผม สิบเปอร์เซ็นต์ ได้ไหม สิบเปอร์เซ็นต์ คิดว่ามันหนักหนักหนาไหมของร้าน ไม่หนักถูกไหมลดได้อยู่แล้ว แต่ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ ผมก็เอา สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาบริหารต่อคือ ห้าเปอร์เซ็นต์ คืนคนใช้บริการ แฟร์ไหม ห้าเปอร์เซ็นต์ คืนคนใช้บริการ เช่น ผมเป็น member ของ FoodPaying อยู่แล้ว ผมก็ไปล้างรถร้านต้อม ค่าล้างรถ สามร้อย ผมจ่ายด้วย FoodPaying ผมได้คืน ห้าเปอร์เซ็นต์ เก็ตไหมครับ แต่ว่าคนที่แนะนำผม ห้า ชั้นได้ ศูนย์จุดห้า ด้วย แล้วมันก็จะบอกด้วย เพื่อนล้างรถชั้นที่หนึ่ง เพื่อนล้างรถชั้นที่สอง นี่คือคอมมิชชั่นที่จะมันจะเด้งขึ้นมาให้ในระบบ เห็นภาพไหมครับ ซึ่งตอนนี้คนเริ่มเริ่มเห็นตัวเลขดีแล้วนะครับ เดี๋ยวพอเราเติบโตนะครับ มันจะครองพื้นที่ แล้วเราจะเป็นซอฟต์พาวเวอร์เพราะอะไร เพราะเราอยู่ที่สามกิโลตรงนี้ ใช่ไหมครับ เราอยู่ที่สามกิโลตรงนี้ และเราเป็นคนดึงร้าน ดึงรถ ดึงร้านอาหาร ดึงผู้ร่วมงานเข้ามาสร้างสมาชิก แต่ในสามกิโลครับ เราก็ยังมีสูตรสำเร็จครับ ให้มาหาทีมการตลาดเข้ามาร่วม นึกออกไหมครับ ให้ทีมการตลาดเข้ามาร่วมในพื้นที่โซน และที่สำคัญคือ สมมติพี่เป็นแพลทินัมแล้ว อยู่ในโซนของพี่ พี่มาเจอต้อม ต้อมมาเป็นเป็นมาเป็นโซนอีกโซนหนึ่ง โครงสร้างของต้อมเนี่ยก็คือโครงสร้างของพี่ ก็คือชั้นที่หนึ่งของพี่ ต้อมขยายงานเท่าไหร่มันก็มีห้าชั้น ต่อตรงไปที่พี่แต่แน่ๆต้อมจะมีสามร้อยห้าสิบ member ที่ต้องสร้างแน่ๆแสดงว่าสามร้อยห้าสิบคนเมื่อ register ทุกอย่างพี่จะได้เดือนละสิบบาทของสามร้อยห้าสิบคน หมายความว่าพี่จะได้เดือนละ สามพันห้าร้อย บาท ทุกเดือนที่กลุ่มนี้ทำงานสำเร็จ นึกออกไหมครับคอนเซ็ปต์เป็นแค่นี้เองเลยแล้วพี่ก็ไปสร้างกลุ่มที่สอง คนที่เป็นหัวหน้ากลุ่มก็สร้างลูกหน่วยอยู่ข้างในวงของตัวเอง ที่เราเรียกว่า marketer get ไหมครับคนที่มีทุนก็ลงทุนหน่อยคนไม่มีทุนก็เป็นทีมงานของเขา get ไหมครับคอนเซ็ปต์มีแค่นี้ทำไมผมต้องแบ่งเป็นกลุ่มครับเพราะว่า ทุกๆกลุ่มผมจะมีส่งเสริมการขายพวกผ้ากันเปื้อนพวก ของ souvenir ต่างๆที่บริษัททำเอาไว้เพื่อจะส่งเสริมให้ท่านเนี่ยท่านไม่ต้องลงทุนนะครับทุกท่านไม่ได้ลงทุนเรื่องพวกนี้นะครับบริษัทลงทุนให้ทั้งหมด โอเคไหมครับ เคลียร์ไหมครับเพราะฉะนั้นท่านลงทุนแค่ สองหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทและเดือนละเก้าสิบเก้าบาทและปีละ หนึ่งพันห้าร้อย ตัวเลขเท่านี้จริงๆนะครับในการร่วมงานกับ FoodPaying แล้วไม่มีทุนอย่างอื่นอีกเลย ตำแหน่งของผมเนี่ยมีทั้งหมดสี่ตำแหน่งตำแหน่งแรกเลยก็คือตำแหน่ง Member Member ธรรมดาเลยนะครับ Member เนี่ยเวลาชวนเพื่อนนะครับชวนเพื่อนเนี่ยเมื่อกี้ผมอธิบายให้ฟังนะครับมันจะมีค่าสมัคร สองหมื่นหกพันห้าร้อย กว่าบาทเนี่ยคือรวมทั้งหมดแล้ว แต่เรายังไม่พร้อมเราก็ค่อยๆพัฒนาตัวเองได้นะครับเริ่มต้นจากเก้าสิบเก้าบาทแล้วก็จ่าย หนึ่งพันห้าร้อย แล้วก็จ่าย สองหมื่นห้าพัน มีแค่สาม step แค่นี้เองนะครับใครไม่พร้อมก็ไม่ต้องทำนะครับเอาคนที่พร้อมนึกออกไหมครับจ่ายเก้าสิบเก้าบาทเราได้สิบบาทละอันที่หนึ่งจ่าย หนึ่งพันห้าร้อย เราเรียกว่าเป็น marketer เห็นไหมครับเสร็จปุ๊บเราก็ไปขาย license ต่อถ้าคนที่ไม่ได้ซื้อก้อนก็ไม่มีสิทธิ์เรื่องพื้นที่แค่นี้เองก็คือไปอยู่ในพื้นที่ของคนที่เขาซื้อไว้แล้ว เก็ตไหมครับไม่ได้มีสิทธิ์ในการบริหารพื้นที่ไม่ได้เห็นยอดขายของพื้นที่นั้นแต่อย่างของพี่เนี่ยถ้าพี่เลือกเสร็จใช่ไหมครับอาทิตย์หน้าพี่จะเห็นยอดขายของในโซนสามกิโลของพี่เลย ว่ามีร้านยอดขายร้านไหนเท่าไหร่พี่จะเห็นหมดเลย ซึ่งอันนั้นคือ เค พี ไอ ผมที่จะวัดผลกับทีมแต่ละทีมในอนาคตซึ่งจะมีการแข่งขันว่ายอดขายวงกลมไหนเยอะสุดอะไรเงี้ยครับผมก็จะมีโบนัสพวกนี้ให้ อีกใน step หนึ่งนึกออกไหมครับเสร็จปุ๊บ step ที่หนึ่งครับถ้าเราเป็นแบบธรรมดานะครับเราจะมีค่าแนะนำ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าอะไรครับต่อให้ผมลงทุนแค่ หนึ่งพันห้าร้อย เนาะใช่ไหมครับแล้วผมไปเจอพี่เขามีทุนที่จะซื้อพื้นที่สามกิโล แล้วเขาก็สมัคร หนึ่งพันห้าร้อย ผมได้ละสามร้อย นึกออกไหมครับแล้วก็เขาสมัครจ่ายอีก สองหมื่นห้าพัน ผมได้อีก สามพัน นึกออกไหมครับผมก็จะได้แค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านี้ในการขาย license แต่ถ้าเกิดคุณเนี่ยยอมซื้อ license เลยทันทีคุณจะอัปเกรดตัวเองเป็น เอ็ม เอ็ม จากเดิมที่ได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะกลายเป็น สามสิบเปอร์เซ็นต์ ทันที มันหมายความว่าเราจะชวนคน พันห้าร้อย เนี่ยเราไม่ได้แค่สามร้อยและได้เป็นสี่ร้อยห้าสิบนึกออกไหมครับ คอนเซ็ปต์มีแค่นี้เองแล้วก็มีโครงสร้างให้ขึ้นตำแหน่งเป็น เอ็ม ดี และเป็น เอ็ม วี พี ตามโครงสร้างสายงานที่เราสร้างขึ้นมา ตามแผนก็ตามในชีตไม่ได้มีอะไรมากมายโครงสร้างนี้เป็นโครงสร้างขาย license ซอฟต์แวร์เป็นเป็นตัวขายคอร์สออนไลน์ที่ผมกำลังทำขึ้นมาแล้วก็จะเป็นเจ้าของรายได้ของคอร์สที่จะจัดขึ้นเช่นอนาคตเราอาจจะมีคอร์สทำอาหารคอร์สสอนยิง ad คอร์สสอนนู่นนี่นั่นคุณก็เข้ามาขาย license พวกนี้ให้กับเราเคลียร์ไหมครับคนที่เป็น ทีมการตลาดก็จะทำหน้าที่แบบนี้เคลียร์ไหมครับ แยกกันชัดเจนนะครับคนที่กินข้าวใช้ตังค์แค่เก้าสิบเก้าแล้วก็ไปลุยสร้าง member แล้วก็กินข้าวแล้วก็ได้ตังค์ get ไหมครับคนที่เป็นทีมการตลาดก็เข้ามาซื้อ license ถ้าพร้อมก็ร่วมวงสามกิโลไม่พร้อมก็ค่อยๆทำ get ไหมครับ มีแค่นี้เลย เคลียร์ไหมครับคอนเซ็ปต์มีแค่นี้ครับนี่คือโปรเจกต์ FoodPaying กินข้าวแล้วได้ตังค์ นะครับมันก็อยากอยากบอกว่าเป็นโอกาสของคนอุดรนะครับถ้าวันนี้ใครที่ฟังผมแล้วว้าวนะครับก็เริ่มต้นจากเป็น member ก่อนนะครับแล้วก็มาเป็นนักการตลาดกับบริษัทก็แค่พันห้าแล้วถ้าอยากปักหมุดก็จ่ายอีก สองหมื่นห้าพัน เคลียร์ไหมครับนะครับวันนี้นะครับขอบคุณนะครับ